ที่บอกว่า นานาประเทศเขาเลยกังวลเพราะว่าก็มีประชากรของเขาที่ถูกลูกหลงไปด้วยทั้งเสียชีวิตบาดเจ็บหรือว่าสูญหายไปก็เป็นเรื่องที่นานาชาติตอนนี้ก็กังวลอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าของบ้านเราเองหลายคนก็ติดตามแล้วก็ครอบครัวเองก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะญาติบางคนบางท่านเนี่ยยังติดต่อไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ข่าวที่น่าเสียใจก็คือว่ายอดความสูญเสียของเราเพิ่มอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดคนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะคือข่าวนี้เป็นข่าวที่สะเทือนใจนะเพราะเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการสู้รบนะคะในอิสราเอลแล้วก็ฝั่งของกลุ่มฮามาสแล้วตามรายงานล่าสุดคือมีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายตอนนี้จำนวนการเสียชีวิตของคนไทยนะคะเป็น
ฮะ
ยี่สิบเอ็ด รายด้วยกันค่ะนายกรัฐมนตรีตอนนี้นายกอยู่สิงคโปร์นะคะคือนายกเองนะคะไปที่มาเลเซียแล้วก็เดินทางไปต่อที่สิงคโปร์ท่านนายกนะคะให้สัมภาษณ์ก่อนออกเดินทางถึงเหตุการณ์ล่าสุดนี้นะคะบอกว่านายกเองก็เพิ่งจะรับทราบว่ามีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายตอนนี้มีความพยายามอย่างมากแล้วค่ะในการหาช่องทางช่วยอพยพคนไทยออกจากพื้นที่แต่ว่าเส้นทางทางเรือเนี่ยต้องผ่านจุดกาซานะคะซึ่งกาซาถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายไม่สามารถใช้เส้นทางนี้ได้ ส่วนอีกทางอาจจะเป็นเส้นทางรถยนต์และก็ผ่านทางจอร์แดนแทนนะคะยืนยันว่าถึงตอนนี้รัฐบาลพยายามดูแลเอลอย่างเต็มที่ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือคนไทยให้เร็วที่สุดและก็ปลอดภัยที่สุดด้วยค่ะ
ครับนะครับก็รายงานเพิ่มเติมจากความคืบหน้าเมื่อคืนนี้เรื่องของการอพยพของคนไทยนะครับก็เป็นที่น่าเสียใจว่า มีรายงานเพิ่มมาว่ามีคน แรงงานไทยเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่ง เป็นยี่สิบเอ็ด เรามีความพยายามที่จะหาช่องทางอื่นในการอพยพ ไม่เป็นทางเรือซึ่งน่าจะดีที่สุดแต่ว่า ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าจริงแล้วท่าเรือที่อพยพคนได้ก็ต้องผ่านกาซา เพราะฉะนั้นก็เป็นโซนอันตรายก็มีทางนึงก็คือผ่านทางรถยนต์ออกจากทางจอร์แดนนะครับก็ พยายามดูแลอยู่นะครับก็จะมีการส่งบุคลากรเข้าไปอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะ ช่วยเหลือคนไทยให้ มีการเคลื่อนย้ายออกมาได้อย่างได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยที่สุดครับ
นายกบอกว่าถึงอยู่ต่างประเทศแต่ก็มอนิเตอร์ตลอดนะคะก็รับทราบว่าคนไทยชุดแรกเดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยทีนี้คุณผู้ชมจากการรายงานของสื่อต่างประเทศนะคะจะเห็นว่าสื่อต่างประเทศเองก็รายงานบอกประเทศไทยมียอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบกันครั้งนี้มากที่สุดเลยค่ะคือเป็นชาวต่างชาติที่เสียชีวิตมากที่สุดในอิสราเอลนะคะตามมาด้วยสหรัฐซึ่งก็มียอดผู้เสียชีวิต สิบสี่ รายด้วยกันค่ะ
ฮะ นายกเองถึงแม้ตอนนี้จะอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับแต่ว่าก็รับรายงานตลอดนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็แสดงความกังวลว่า คนที่อยากจะกลับบ้านเราตอนนี้ยอดขอเข้ามา ห้าพัน กว่าเข้าไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ที่อิสราเอลเองเขาก็มีประเด็นว่าคืออันนี้พูดหลายคนแล้วว่าถ้าเกิดเอาเครื่องไปเลยหลายคนบอกเอาเครื่องไป standby รอได้ไหม คือบอกว่าถ้าเครื่องไปปุ๊บมันจะมีประเด็นอีกว่าแล้วคนเนี่ยพร้อมหรือยังเพราะที่อิสราเอลเขาก็ปิดถนนกันหลายสายเหมือนกันแต่ถ้าเกิดไม่เอาไปเดี๋ยวถ้าเกิดคนพร้อมเอาไม่มีพาหนะในการที่จะขนคนอีกก็เลยยังเป็นประเด็นอยู่นะครับเดี๋ยวลองฟังครับว่ามันก็มีความลำบากเหมือนกันในการที่จะประสานพี่น้องคนไทยกลับประเทศไทยทั้ง ห้าพัน นะฮะลองฟังท่านนายกครับ
ตอนนี้สถานการณ์ก็ต้องยอมรับว่าแย่ลงไปนะครับเมื่อกี้เพิ่งเรียนสายกับทางท่านทูตไทยประจำอิสราเอลก็บอกมีจรวดยิงกันตลอดเวลานะครับแล้วก็เครื่องบินของไทยที่ออกพรุ่งนี้ สิบห้าคนตอนนี้นี่ก็ยังไม่พร้อมเพราะว่าอีกสิบเอ็ดคนนี่กำลังเดินทางเข้ามา ที่สถานทูตเพื่อที่เตรียมตัวที่จะกลับเมืองไทยตอนนี้มีแค่สี่คนซึ่งรับบาดเจ็บอยู่แต่ก็อยู่สถานทูตและปลอดภัยแล้ว ทางเดียวที่จะสามารถเดินทางได้ก็คือต้องอาศัยรถทหารนะครับทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเราเองท่านพลเอกสุวิทย์ก็ได้กรุณาประสานผ่านกองทัพอิสราเอลไปว่าให้ช่วยใช้รถทหารในลำเลียงคนของเราเนี่ยเข้ามาที่สถานทูตเพื่อที่จะลำเลียงออกมาแต่ผมว่าเรื่องที่สำคัญมากกว่านั้นคือสถานการณ์เนี่ยเลวร้ายลงไปแล้วก็เราต้องคิดแผนใหญ่ว่า จะทำยังไงที่จะอพยพคน ห้าพัน คนให้ได้โดยโดยระยะเวลาที่เร็วที่สุด
ครับคือท่านนายกก็บอกมันก็มีปัญหาสองสามเรื่องนะครับที่เป็นปัญหาใหญ่ก็คือว่าเครื่องบินจะพอไหมแต่ต้องขอบคุณจริงๆท่านผู้ชมครับเอกชนบ้านเราเขาก็พร้อมให้ความช่วยเหลือนะครับก็บอกว่าขอแอร์เอเชียคือปกติเครื่องบินเนี่ยเขาต้องบินขึ้นบินลงตลอดฮะเพื่อเรียกว่าทำรายได้สูงสุดมันไม่ค่อยมีเครื่องบินว่างแต่ทีนี้เขาก็ไปประสานแอร์เอเชียบอกเอาขอสักสองลำได้ไหมให้สามารถพอบินได้หรืออาจจะมากกว่าก็ได้แล้วก็นกแอร์ก็บอกมีอย่างน้อยให้สองลำครับการบินไทยก็กำลังไปพิจารณาอยู่ทีนี้เราก็ต้องเอาเครื่องเนี่ยเอามาให้ได้เร็วที่สุดเอาให้ได้เยอะที่สุดครับเพื่อที่จะบินเข้าไปอิสราเอลแล้วก็รับคนจากอิสราเอลอย่างน้อยอาจจะออกไปแล้วไปจอดประเทศข้างเคียงก็ได้แล้วก็กลับไปรับใหม่ก็คือว่า เครื่องเนี่ยสมมุตินะครับท่านผู้ชมครับไปรับที่อิสราเอลแล้วก็ดูซิสนามบินประเทศบ้านใกล้เรื่องอิสราเอลเนี่ยมีที่ไหนที่พอจะพักคนไทยก่อนได้บินไปกลับไปกลับแบบนี้เอาระยะทางสั้นๆก่อนจะได้เอาคนไทยออกจากพื้นที่ข้อพิพาทที่เป็นอันตรายนะครับก็ทำแบบเนี้ยซึ่งก็บอกว่าจริงๆนะฮะวันนี้เนี่ยเครื่องออกได้เลยแต่ต้องมั่นใจว่าพอเครื่องไปถึงคนไทยก็ต้องพร้อมจะออกมาจากอิสราเอลครับเพราะตอนนี้เดินทางอิสราเอล เขาเดินทางยากในทางถนนนะก็จะเป็นรถทหารซะส่วนใหญ่ ส่วนเครื่องบินนอกจากเครื่องบินเอกชนก็จะเป็นเครื่องบินรัฐอยู่ห้าลำนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมเอาไว้เนี่ยนายกบอกอาจจะมีให้มากกว่านี้มีเครื่องบินรัฐห้าลำแอร์เอเชียให้ได้สองลำนกแอร์ให้สองลำการบินไทยอยู่ระหว่างการดูก็คือเก้าบวกบวกตอนนี้บอกรัฐมนตรีคมนาคมกำลังเจรจาอยู่แล้วค่าใช้จ่ายนายกบอกเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายฮะเพื่อให้คนไทยออกมาให้ได้ แล้วก็ย้ำบอกว่าความปลอดภัยของประชาชนคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลตอนนี้สำคัญที่สุดสูงที่สุดฮะประสานงานทุกภาคส่วน ส่วนเครื่องบินพาณิชย์ที่บอกเอกชนเขาก็จะมาช่วยเขาบอกเลยฮะเขาไม่คิดค่าเครื่องนะ
อืม
เขาคิดแค่ค่าน้ำมันเออแต่ยังไงนายกบอกอาจจะคิดอะไรก็ตามแต่ค่าใช้จ่ายยังไงมันก็เป็นแค่เรื่องรองนะครับสำคัญกว่าคือความปลอดภัยนี่นายกเน้นย้ำอยู่หลายรอบเลยนะความสำคัญคือความปลอดภัยทำยังไง ห้าพัน คนอาจจะยังไม่ได้กลับถึงไทยก็ได้แต่ต้องออกมานอกพื้นที่พิพาทก่อนนอกออกมาในพื้นที่ปลอดภัยก่อนแล้วค่อยอพยพกลับเมืองไทยทีนี้อย่างที่บอกไปว่าถ้าเครื่องไปถึงแต่คนมาไม่ถึงก็เป็นปัญหาแต่ถ้าคนไปแล้วเครื่องไม่ไปรับอันนี้ก็เป็นปัญหาอีก
ค่ะ
หรือถ้าเครื่องไปคนมาอ้าวเขาไม่ให้ขึ้นลงก็เป็นปัญหาอีกครับรัฐบาลเองก็บอกว่าตอนนี้ต้อง standby ต้องพร้อมทุกอย่างต้องประสานทุกทางเลยแล้วก็บอกความประสงค์คนไทยที่อยากจะกลับมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะสถานการณ์มันดูจะยังเลวร้ายอยู่เนี่ยนะครับเอ่อถ้าน่านฟ้าเปิดแล้วสถานการณ์รุนแรงมันลดลงก็ก็ยังมีความหวังแต่ว่าเสี่ยงยากฮะอาจจะต้องเตรียมเครื่องให้เยอะกว่านี้เพราะว่าพอเปิดปุ๊บมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะสั้นๆต้องรีบอพยพคนไทยและอย่างที่บอกไปว่าถ้าบินไปกลับไทยมันใช้เวลานานก็บินไปกลับประเทศใกล้เคียงก่อนไปกลับไปกลับแล้วก็รับคนไทยออกมาให้ได้มากที่สุดแต่ตอนนี้อย่างที่บอกไปครับว่าพอดูการประเมินสถานการณ์แล้วดูจากการระดมกำลังสำรองที่มากที่สุดของอิสราเอลการตอบโต้มันอาจจะไม่จบในเร็วๆนี้แล้วอาจจะขยายวงแล้วก็รุนแรงมากขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะคือจะเห็นเลยนะคะว่านายกรัฐมนตรีเองเนี่ยตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะแล้วล่าสุดมีรายงานด้วยนะบอกนายกเนี่ยมีการหารือทวิภาคีขอให้มาเลเซียประสานชาติตะวันออกกลางช่วยคนไทยในอิสราเอลนะคะคือท่านนายกนะคะบอกว่ามีการหารือกับดาโตเซอรีอันวาอิบราฮิมค่ะนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียแล้วนายกก็มีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นพูดคุยนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้นาทีนี้ก็เป็นห่วงคนไทยมากที่สุดละค่ะอยู่ในพื้นที่เหตุความรุนแรงในตะวันออกกลางตอนนี้นายกบอกมีการประสานขอความช่วยเหลือนะคะเพราะว่าฝั่งของมาเลเซียเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงมีความละเอียดอ่อนก็เลยไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดในการพูดคุยเจรจากับผู้นำมาเลเซียออกมานะคะแล้วเห็นบอกว่านายกเองคุณผู้ชมก็มีการประสานกับประเทศอื่นๆต่อเนื่องค่ะในการให้การช่วยเหลือคนไทยในพื้นที่นะคะ ไปดูอัปเดตตัวเลขกันอีกนิดนึงคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่รายงานไปนะคะคือสหรัฐเนี่ยยอดผู้เสียชีวิตมากที่สุดราวๆยี่สิบสองคนไทยตอนนี้เสียชีวิตยี่สิบเอ็ดคนนะคะเราเห็นความเคลื่อนไหวของโจไบเดนด้วยนะโจไบเดนผู้นำสหรัฐเองนะคะคือออกมาแถลงการประกาศก่อนหน้านี้บอกจะมีการส่งหน่วยรบพิเศษนะคะ
ฮะ
Delta Force SEAL Team หก แล้วต้องบอกนะคะว่านี่เป็นหน่วยรบชั้นนำของสหรัฐเลยนะเตรียมเข้าไปในอิสราเอลคือรอเพียงแค่ไฟเขียวกับปฏิบัติการยุทธวิธีในครั้งนี้ด้วยก็ต้องการไปช่วยเหลือให้เร็วที่สุดเหมือนกันค่ะ
ฮะ ครับ <coughs> ก็ นี่แหละท่านผู้ชมครับพอพอทุกฝั่งมีความขยับมีความเคลื่อนไหวนะครับเวลาที่วิเคราะห์กันก็คือว่า <coughs> มันจะจบอยู่เท่านี้หรือจะขยายวงกว้างเพราะว่าต่างฝั่งต่างก็มี backup เป็นของตัวเองนะครับ